หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์หรือใดทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน เยี่ยมมากเลยอ่ะทีนี้วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม อะไรคะ
บุหรี่
อ่าเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
บุหรี่
อ๋อบุหรี่เหรอคะ
บุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้าอ๋อค่ะอ่าต่อไป เคยเห็นนิทานเรื่องนี้ไหมคะ เคยเห็นนิทานเรื่องนี้ไหมคะ เห็นอ่าเคยอ่ะมันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงเอ่ย
มันเกี่ยวกับบุหรี่
อ่ะมันเกี่ยวกับบุหรี่ แล้วเราพอจะรู้ไหมว่ามันเป็นมันคือเรื่องอะไร
บุหรี่
บุหรี่อ่ะทีนี้หนูเห็นอะไรบ้างจากหน้าปกตรงนี้
มีลูกกระตาโผล่มาจากพยัญชนะตรงนั้น
อ๋อมีรูปกระต่ายโผล่จากอ๋อลูกตาเหรอ
ใช่
อ่าตาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตาแดง
อ่าตาโผล่มาจากตรงที่เป็นพยัญชนะตัวอะไร
ๆปา
อ่ะพูดดังๆตัวเลยนะ
ปอปา
ปอปาปอปาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนังสือตรงกลาง แล้วจุดตรงกลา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 งนี่ล่ะ
มันเป็นสีดำ
เป็นสีดำทำไมมันเป็นสีดำนะ
มันเป็นคนบุหรี่
อ๋อ มันน่าจะเป็นควันบุหรี่ใช่ไหมคะ อ๋อ มันมีแหลมๆด้วยนะอ่ะเพื่อนบอกว่ามันน่าจะเป็นควันบุหรี่อ่ะอยากรู้ข้างในหรือยังคะ อยากรู้แล้วอ่ะอยากรู้แล้วเราต้องทำท่ายังไงนะ
ไม่
พร้อมอะไรนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อีกรอบหนึ่งพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น นิทานเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่แต่งเนี่ยจะชื่อคุณครูชีวันนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ปากไม่ว่าพูดตามค่ะ ปากไม่ว่าอีกรอบนึง ปากไม่ว่า อันนี้เป็นปกนอกต่อไปข้างใน นี่เป็นปกข้างใน เขาบอกว่า ปากไม่ว่า ปากไม่ว่า ทุกทุกๆวัน ปีศาจควัน โทโท บาโค นี่นะ โทโทพูดตามค่ะ โทโทบาโค โทโทบาโค โทโทบาโคเป็นใครคะ
บุหรี่
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
ปีศาจ
อ่าปีศาจควันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าทุกๆวันปีศาจควันโทโทบาโค จะออกหาเหยื่อ หากใครใจอ่อนหลงเชื่อ จะตกเป็นเหยื่อปีศาจควัน วัวน้อยรูปหล่อ ปีศาจควันโทโทบาโค
รูปหล่อ
ชักชวนให้วัวน้อยคาบยาสูบ ยาสูบกลิ่นหญ้า หอมมากเชียวนะ ลองคาบสักนิดแล้วจะติดใจ ไม่ อ่า เจ้าวัวน้อยเนี่ยยืนยันเลยบอกว่ายังไงคะ
ไม่
ไม่ อ่ะพูดตาม ไม่
ไม่ ไม่
อย่างนี้มันเยอะไหมอย่างนี้ ถ้าเขาถ้าเขาชวนชักชวนให้ยาให้สูบให้คาบยาสูบเราต้องบอกว่ายังไงคะ
ไม่
ไม่ ไม่ไม่ ปากไม่ว่างใช้ปากเคี้ยวหญ้า ดีกว่าไปคาบยาสูบ
ถามไม่ได้ ดีกว่าไม่ชอบยาสูบ
ลิงน้อยแสนรู้ ปีศาจควันโทโทบาโค ชักชวนให้ลิงน้อยคาบยาสูบ ยาสูบกลิ่นกล้วยหอม หอมจริงๆเชียวนะ ลองคาบสักนิดแล้วจะติดใจ หนูว่าเจ้าลิงมันจะตอบว่ายังไง
ไม่
ไม่ ไม่จริงๆด้วยทำยังไงคะ
ไม่
ไม่ ไม่ไม่ปากไม่ว่างใช้ปากกินกล้วย ดีกว่าไปคาบยาสูบ
จะตาย
กระต่ายน้อยน่ารัก ปีศาจควันโทโทบาโค ชักชวนให้กระต่ายน้อยคาบยาสูบ ยาสูบกลิ่นแครอท หอมอ่อนๆ ลองคาบสักนิดแล้วจะติด
ใจ
ใจ กระต่ายตอบว่า
ไม่
ไม่ ไม่ไม่ ปากไม่ว่าง ใช้ปากแคะแครอทแครอท ดีกว่าไปคาบอะไรคะ
ยา
ยาสูบ ลูกเจี๊ยบน้อยตาหวานจ๋า ปีศาจควันโทโทบาโค ชักชวนให้ลูกเจี๊ยบคาบยาสูบ ยาสูบกิน กลิ่นหนอนหอมหอม ลองคาบสักนิดแล้วจะติดใจ เจ้านกน้อยบอกว่ายังไงคะ ลูกเจี๊ยบ่
ไม
อ่าลูกเจี๊ยบบอกว่ายังไง
ไม่
ไม่ ไม่ไม่ ปากไม่ว่างใช้ปากจิกหนอน ดีกว่าไปคาบ
ยาสูบ
ยาสูบ เด็กน้อยคนคนเก่งจ๊ะ ปีศาจควันโทโทบาโค ชักชวนให้เด็กน้อยคาบยาสูบ ยาสูบกลิ่นหอมมหัศจรรย์ ลองคาบสักนิดแล้วจะติด
ใจ
ใจ หนูจะตอบว่ายังไง
ไม่
ไม่ อ่ะทำด้วยท่าด้วยค่ะ
ไม่
ไม่ ไม่ไม่ ปากไม่ว่าง กินนมดีกว่าไปคาบยา
สู
สูบ อ่ะ
จบแล้ว
จบหรือยังนะ อีกหน้าหนึ่งเขาบอกว่า ปีศาจควันโทโทบาโคไม่ยอมหยุด ยังมองหาเหยื่อรายใหม่ พวกเราต้องระวัง อย่าให้ใครมาหลอกได้ รักตัวเองก็อย่าสูบยา ใครรักเราก็จะไม่ชวนให้สูบยา จำไว้ จดจำไว้ จดจำไว้ ใครมาชวนให้สูบยา เราต้องกล้าพูดดังๆว่า
ไม่
อ่าพร้อมกับทำท่าด้วยค่ะ ถ้ามีคนมาชักชวนให้เราสูบยา เราต้องกล้าปฏิเสธหรือกล้าพูดบอกว่าเป็นยังไง
ไม่
ไม่ อ้าวทำท่าด้วยค่ะ
ไม่
อ่าไม่ทำท่าด้วย ไม่
ไม่
อ่าพร้อมกับปฏิเสธเลยไม่ ถ้ามีคนให้เราเอา
เย้
เอาลองลองกินสักนิดลองสูบดูซิ อันนี้หอมนะ มันมีกลิ่นหอมนะ
ไม่
อ่ามีควันออกด้วย เราตอบว่ายังไงคะ
ไม่เอา
ไม่เลยปฏิเสธทันทีว่าไม่
เอาเอา ไม่
เออ ไม่ทันที
เอาเอาเอา
นะคะ อ้าว ต่อไป นิทานเรื่องนี้ ต่อไปครูก็จะถามละ จะถามจาก อ่ะ เมื่อกี้เราฟังทุกคนแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถามเด็กๆนะว่า ปีศาจควัน โทโทบาโค คือใคร คืออะไร
ปีศาจบุหรี่
อ่า ปีศาจอะไรคะ
บุหรี่บุหรี่
อ่า ปีศาจควันบุหรี่ใช่ไหมคะ ที่มา ที่มายังไง
หาเหยื่อ
หาเหยื่อชักชวนให้ ให้ลูก ให้สัตว์ต่างๆ ให้เด็กๆเป็นยังไงคะ คาบบุหรี่ คาบยาสูบ แต่ทุกคนตอบว่ายังไงคะ
ไม่
ไม่ อ่า ไม่เอา อ่ะ เขาถามอีกว่าเขาถามอีกว่านะคะ
เอ
อ่ะ ทุกคนนั่งตัวตรงไว้ นั่งตัวตรง นั่งตัวตรง ไหนตรงๆหรือยัง ตามองตรงไหน ตามองตรงที่ข้างหน้าด้วย อ่ะ ให้เราคิดออกนะ คิดว่าเราจะตอบอะไรให้กับคุณครูดี อ้าว เด็กๆฟังนิทานเรื่องปากไม่ว่าง แล้วรู้สึกยังไงคะ
สนุก
อ่ะสนุก
หนู หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบบุหรี่
อ่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบบุหรี่ค่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ ใครอีกละ อะไรอีกบ้าง
แบะอืมแบมแบม
อ่ะ แบมแบม
บุหรี่ไม่ดี
อ่ะ บุหรี่ไม่ดี ใช่ค่ะ อ่ะต่อไป
แม่
ไงคะ แบมแบม
หนูหนูไม่ชอบบุหรี่
อ่ะ หนูไม่ชอบบุหรี่ ถ้าเรากล้าที่จะพูดหรือกล้าปฏิเสธ
หนูก็
จะมี จะ จะมีใครมาชักชวนเราเนี่ย เราก็ยังไงคะ
ไม่
อ่า ต้องตอบว่าไม่อย่างเดียว ไม่เอา ไม่ดูด ไม่สูบอย่างเดียว
เอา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 
ต้องกล้าที่จะพูดใช่ไหมคะ
เอา
อ่า ต่อไปอีกข้อหนึ่ง อีกหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อ อ่ะ เด็กๆเคยเห็นคนสูบบุหรี่คล้ายนิทานบ้างหรือไม่คะ
มา
อ่ะ หนู อ่ะ หนู หนูเคยเห็นที่ไหนคะ
หนูเคยหนูเคยเห็นที่บ้านพี่หนูเห็นเอาหนูเอาเคนนะเป็นผู้ชายสูบบุหรี่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนู
เคยเห็นที่ไหนอีก คีตัน
หนูเคยเห็นที่บ้านหน
ที่บ้านหนู
ู พ่อหนูสูบบุหรี่
อ๋อ ที่พ่อ พ่อที่บ้านสูบใช่ไหมคะ อ่ะแล้วถ้าเราฟังนิทานเรื่องนี้ล่ะ
หนูก็กิน
ฟังนิทานเรื่องนี้ไปแล้ว เราจะไปบอกได้ยังไงล่ะ ถ้าเห็น เห็นที่บ้านสูบอีก เราจะบอกว่ายังไง
ห้ามสูบบุหรี่
อ่าไม่ อ่า ห้ามสูบบุหรี่แล้วใช่ไหม
มันไม่ดี
อ่า มันไม่ดี ไม่ดีต่อใครคะ
สูบ
ไม่ดีต่อต่อตัว
ต่อ
ต่อใครบ้าง
ต่อ ต่อตัวเรา
อ่าต่อตัวเราต่อคนที่สูบแล้วตัวต่อคนที่อยู่เป็นยังไงคะ
คนที่อยู่อยู่เหม็น
อ่าคนที่อยู่รอบๆตัวด้วยใช่ไหมคะ อ่าต่อไป ต่อไปอีกข้อหนึ่งถ้ามีคนชักชวนเด็กให้คาบยาสูบเด็กๆจะทำยังไง
หนูไม่เอา
อ่าเราต้องทำท่ายังไงออกมาเลย
ไม่
ไม่ อ่าไม่กินไม่เอาใช่ไหมคะกล้าที่จะปฏิเสธทัน
ใช้ปากขี้นกดีกว่า
อ่าใช่กล้าที่จะปฏิเสธออกมาเลยนะคะว่าหนูจะไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะอ่านิวตันจะบอกว่ายังไง
ใช้ปากขี้นกดีกว่า ไม่สูบ
อ่าไม่สูบอ่ะตังตังล่ะบอกว่ายังไงคะ
ไม่เอา
อ่าไม่เอาผู้สินล่ะคะ
ไม่เอา
ไม่เอาแบมแบมล่ะคะ
หนูไม่เอา
อ่าไม่เอาปฏิเสธทันทีเลยไม่เอา
ไม่เอา ไม่
อ่า
ไม่ ไม่ดีมันทำให้ปอดเสียแล้วมันก็เหม็นด้วย ไปอยู่ในปอด นี่
บุหรี่เป็นยังไงนะคะ
มันมันเข้าไปปอด
อ่ามันเข้าไปอยู่ในปอดเหรอคะอ๋อควันจะเข้าไปอยู่ในปอด
หัวใจ เหม็น มันเหม็นเข้าไปอยู่ในปอดทำให้ปอดเล็ก เล็กลงให้หายใจไม่สะดวก ไม่สะดวกสิไม่สะดวก
ทำไมนะ ปอดมันจะสีอะไรคะ
สีดำแบบนี้สีดำ
กิจกรรมต่อไปนะคะจะมีการบ้านจะมีการบ้านให้กับเด็กๆนะคะะไปทำร่วมกับใครคะ
น้ำพ่อแม่
อ่ะ ร่วมกับใครคะ
พ่อแม่
ร่วมกับพ่อ
พ่อแม่
อ่าเราร่วมกับพ่อแม่กับผู้ปกครองที่บ้านนะคะแล้วพรุ่งนี้ให้นำมาส่งคุณครูนะคะสมมติว่าคนนี้เนี่ยเป็นเด็กอ่าเป็นตัวเด็กๆเองเขาบอกว่ากินอะไรดีต่อร่างกายเขาให้ตัดภาพตามเส้นทึบนะคะตัดภาพตามเส้นทึบตรงนี้ เส้นตรงนี้แค่เส้นเดียวนี้นะคะแล้วพับข้าวเอาพับข้าวออกตามเส้นประเส้นประตรงนี้ นะคะตัดเส้นทึบออกตัดออกไปเลยแล้วก็พับตามรอยเส้นประตรงนี้สามเส้น นะคะอ่ะแล้วเขาบอกว่ากินอะไรดีต่อร่างกายเราจะเอาเลือกอะไรล่ะคะที่เข้าในร่างกายของเรา
ค่ะ กล้วย
อะไรคะอ่ะบอกกันดีกว่าทุกคนทีละอย่างทีละคนอ่ะแบมแบมก่อนแบมแบมยกมือขึ้นมาค่ะ
แตงโม
แบมแบมอะไรคะแตงโมอ่ะต่อไปนิวตัน
แตงโม แตงโม
อะไรอะไรคะแตงโมแตงโมเหรอคะแตงโมอ่ะชอบกินแตงโมใช่ไหมคะอ่ะตังล่ะคะ
อืมหนูเลือกกิน นม
นมเออเยี่ยมเลยอ่ะผู้สิทธิ์ล่ะคะ นมเหมือนกันใช่ไหมคะ นมเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่ได้
ถ้าเป็นซองๆแบบนี้ล่ะคะ เอาเข้าไปไหม
ไม่ ไม่
เอาเข้าไปในร่างกายของเราไหมคะ
ไม่
ไม่เอาใช่ไหมคะ แล้วนี่ล่ะคะ ดื่มไหมล่ะ
ไม่
ดื่มได้ไหมคะ ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่
เอาแต่ของที่ดีเข้าร่างกายของเรา
น้ำเปล่าได้
ใช่ไหมคะ น้ำเปล่าได้ค่ะ
อยากจะทำ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวแจกให้แล้วเอาไปทำที่บ้าน ดีไหมคะ อ่าดีเนาะ
อยากทำที่นี่เลย
อ่าดี อ่ะทีนี้
ทำที่นี่เลย
เดี๋ยวเราจะมาทำสัญลักษณ์นะคะ ทำท่าพูดปฏิเสธบุหรี่ ถ้ามีคนชักชวนหรือเราไปสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ เราจะปฏิเสธได้ยังไง เราจะพูดบอกยังไงคะ อ
ไม่
ี
ฉัน
บุหรี่อันตรายเราไม่เอา
ได้ เอาบุหรี่
อีกรอบนึงค่ะ อี บุหรี่อันตราย
ได้
เราไม่เอาบุหรี่
ฉันไม่เอาบุหรี่
ขออีกหนึ่งรอบค่ะ อี บุหรี่อัน
อันต รายเราไม่เอาบุหรี่
เราไม่